เออมันเป็นโจมอะไรนี่เป็นไงลนะ่ะเท่ๆนะนี่ข่าวจะแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยอย่าลบอย่าลบไม่อย่าลบอย่าลบเฮ้ยฮิช็อตเฮิตช็อตนีนะครับจับมาจับมาบจับมาฝากกดเตามช่องเราตอนนี้พีพีเซิร์ฟไทยก็อัปเดตประจำสัปดาห์แล้วนะครับผมปกติจะอัปเดตวันพุธแต่วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับผม มาดูกันนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าห้ามีอะไรมาใหม่กันบ้างนะนะมีอะไรมาใหม่กันบ้างนงจะจ๊ะอันนี้ก็เป็นซีรีส์อันนี้วอซี่นะีบเหรออ่าอันนี้ก็สกินใหม่ตามเดิมครับเรียบร้อยครับผมมาจนได้ครับผมกับเจ้าสไนตตัวนี้นะครับไม่ต้องพูดเยอะเลยนะเอาจริงๆคือสไนตัวนี้ผมเคยทําคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือคลิปแรกเนี่ย คือ GM GM ในเซิร์ฟไทยเนี่ยแหละเขาแบบยังไงอะเขามาโยนให้ผมเนาะเออโยนปืนมให้ผมให้ผมได้ลองนะครับผมแล้วก็คลิปที่2เนี่ยก็จะเป็นการที่แบบผมเล่นเซิร์ฟนอกแล้วผมได้30วันเนี่ยแหละเออผมได้30วันนะครับถ้าไม่ลืมเดี๋ยวจะขึ้นปกคลิปนะครับแล้วขึ้นชื่อคลิปให้ไปติดตามไปดูย้อนหลังกันได้โอ้ยกล่องนี่ก็ยังอยู่อีกเวย้ยนะแต่ที่เป็นทีเด็ดที่สุดเลยคือ,คอการอัปเดตประจำสัปดาห นะครับผมครั้งนี้นะครับก็คงจะเป็นเจ้ากล่องนี้นะครับถามว่าผมเนี่ยจัดไหมผมก็บอกเลยว่าผมจัดผมเคยพูดแล้วนะครับมา13ชิ้นผมไม่รู้นะว่าผมจะได้หรือเปล่าถ้าผมได้ผมก็เหมือนเดิมแหละเออยังไงอะต้นคลิปผมก็เอามายิงเป็นไฮไลท์ให้ดูแล้วก็ปกคลิปก็แบบยังไงอะก็คงจะแบบเออสุ่มได้เจ้าสไลต์ตัวนี้มันก็แบบดูแบบแปลกๆไปเอานี้ งั้นเอานี้ดีกว่าครับคือจะสุ่มเจ้าสนายตัวเนี้ยใช้กี่กล่องนะครับถึงจะได้งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะถ้าได้ปุ๊บนี่ผมจะหยุดทันทีเลยนะดูนี่ว่าจะจะได้เลยไหมอ่าล้ครับมาเริ่มต้นที่ข่าเก้าแปดโอ้ยปั๊บก็ให้ครับอืมจะได้ไหมเนี่ยถ้าไม่ได้นี่คือผมไม่เติมต่อนะแต่แบบยังไงอะปล่อยแม่งเลยละ กี่กล่องเนะี่ยใช้กี่กล่องวะแโอ้โหหนึ่งวันอุอ้ยเมื่อกี้คือ13กล่องใช่ไหมโอ้โหนี่ผมใช้ไปรประมาณเท่าไหร่เนี่ยสิบเอ็ดกล่องใช่ไหมเออสิบเอ็ดกล่องถึงจะได้ดวงกูสวยใช่ไหมแล้วกูได้วันเดียวเด้อนี่ครับผมโอมันยังเท่เหลือเกินโอ้ยมันเท่ป่ะเย่ยังเท่โอ้ยมันเท่โดนใจเหลือเกินเออนะมันโดนใจเหลือเกินนี่ครับฉายาผมใส่อันนี้นะ จัดไปเลยครับเดี๋ยวลองดูว่าจะยิงได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าอย่างที่บอกอเคยทําคลิปแล้วไงไปครับเดี๋ยวหาห้องยิงคขำๆดีกว่าโอ้โหสุดยอดนะสุดยอดตรงไหนนั่นแหละสุดยอดตรงที่มาอยู่ในมือผมแล้ว <c oughs> นะส่วนความอลังการของปืนตัวนี้ผมเห็นมาแล้วไงเออมันเลยไม่เท่าไหร่นะครับมันก็เลยไม่แบบมันก็ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่แล้วล่ะแต่มันว้าวตรงที่มันอยู่ในมือผมแล้วไงแบบอยู่ในไอดีตัวเองแล้วไงเออนะ นายนไหนายพวงมาซีผวงมาซิไปไปไปอะไรนะอไปอะไรอะไรเอ้ออะไรไอ้จีจีว่าไงเราอ่ะว่าไงเราอ่ะว่าไงเราอ่ะนะปืนดีครับปืนดีจีแบบยักษ์กันเลยนะจีอะจีอะจีอะแกฮะเอ้อแม่งเชื่ออยากได้อีกเลย อยากได้มากกว่าหนึ่งวันแล้วอ่ะจัดดีไหมเนี่ยตังยิ่งไม่ก็จะมีอยู่นี่ยนะเอออยากได้แล้วเนี่ยเออไเกียก็คือตัวเองก็ไม่เล่นสนายแบบคล้องมืออะไรขนาดนั้นแต่แบบความเท่ครับบางคนอาจจะว่าแบบแบบฮีบึ๊บสนายห่าอะไรบึม่มีความไอ้นี่เลยแบบยังไงแบบไม่มีความสมจริงเลยแต่ก็เออผมก็เข้าใจความรู้สึกนะแต่ก็อืม

เฮ้ยอะไรแม่งเลยโอ้โหเขาแค่กอกเองแกเล่นเราโมเลยเหรอเล่นโมเลยแหละแกแต่เราจะเล่นมีดกับแกเลยแหละเพื่อกฮะเฮ้ยลูกสองวะเฮ้ยยึดตูเฮ้ยโอ้ลูกสองเดินไปต่อดิมันต้องได้แกแค้นไปอ่ะเบิร์ดไปนะครับอันนี้ผมพยายามปรับภาพสุดแล้วแต่แบบ ไอ้ไม่สุดก็คือเอฟเฟกแบบไอ้กระสุนกระแพงอะไรเงี้ยเวลายิงอะลายก็สุดเลยเงี้ยอันนี้ไม่ได้ปรับนะครับเพราะถ้าปรับมันมันเล่นไม่ค่อยลื่นสำหรับผมอะ่ะเอาปืนกูแตะเพราะอะไรอะ่ะอ๋อชิบหายนึกว่ามีใครดัดขึ้นมาบนบ้านนะฮะเฮ้ยลองปืนได้ปะปืนปืนปืนเออแบ่งปันบ้างนะเล่นคนเดียวไม่หนุกครับต้องแบ่งเพื่อนนะโอ้ยอาย,ยาด้วยโอ,อ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอแล้วกล่องเดียวพอแล้วเก็บเก็บไปใช้บ้างโอเคนี่ครับมันงาอโห อยู่เลีวนะครับอันนี้ไม่ได้แบบมาช่วย GM โปรโมทนะแต่มันเท่จริงๆนะเท่จริงอันนี้ก็ไม่เถียงอ้าวมาไว้ไปมาไวไปไปเหมือนกันนะเราเนี่ยมาไว้ไปไปเหมือนกันนะมันก็ยิงใกล้ๆเหรอลูกซองตัวนี้แม่เบ้อุ้ยนากข่าวเบ้งแล้วไปลุปไปลุปไปลุปโบเดี๋ยววะ เย้บ yeah, oh, ันเม็ดโอ้ยวิสะดุ้งสะดุ้งเสียงดังอึดเลยนะจ๊ะอ้าวเฮ้ยอย่าบอกนะอ๋อึกว่าจิมอุซ่าแบบเป็นกำลังใจให้ห้องนี้กูจะเละไหมเนี่ยืึขอแบบสักตัวนะครับขอสักตัวไว้เบาๆครับพี่เดี๋ยวโดนเนจจัดโอ้โหก้มเลยฮะก้มเลย แม่งมีการแบบเอ้าโดนระเบิดเฉยเออมันเป็นสูตรอะไรเป็นไงล่ะเจ๊เท่นะหายจะแบบนฮ้ยเฮ้ยอย่าลบอย่าลบไม่อย่าลบอย่าลบ hit shot ดช็อตนะนี่ตุ๋ยเลยเคุณจะจีนไข่หรดอตัวหลักเขาโอ้โหยังไม่โดนเลยเฮ้ยตัดแว๊บไหมโอ้โหเรียบร้อยข้างล่างไปไม่รู้นะแก๊สดีกว่าเหลือแปดแล้ว แปดนี่มันไม่อยากจะเอามาใช้หราสามารถยังไงไปสุ่มกาชาไหนมาได้แหละแม่งขายได้ได้มาเยอะเกินโอ้โหยังจะได้ครับนี่ครับปลาแก๊สดับไปเลยอุ้ยอุ้ยเอ้ยชิบ่ายเ้ยงานเข้าเลยนี่นะคน

เปี้ยวตีอีกแล้วคุเปี้ยวตีอีกแล้วมีคนแม่นนะฮะโอเคเร่นเกียร์ละไปไหนสปอร์ตไถ่บ้านเอาระเบิดโดนระเบิดงูจีดเฮ้ยอ้าวโอ้โห จะยิงตัวหน้าแต่ไปโดนตัวหลังจะเหลาขืดซะหน่อยฟองขอโทษทีวะน,นายต้องหยุดแป๊บนึ่งอะ่ะเฮ้ยููกกโโดดเฮ้เหล่า,ลาไปเลยล่ะงานโอ้โหไห้าตายแต่พี่เ,เบาๆได้เบาครับเนะบาได้เบานะครับ อุ้ยตกใจอีกโอ้ด่านไกลซะด้วยรอบนี้นะครับด่านไกลก็มาด่านไกลก็มาจ้าเดี๋ยวผมให้นี่แคนผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมให้เขาลองปืนก่อนดีไหมเนี่ยว่ามาน่าจะได้ลองแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหลองปืนไหมครับเหมือนมีคนมาใต้บ้านเลยเออเอาระเบิดไปแล้วกันนะลองปืนไหมลืม เอาเปืนนะรับเอาปืนครับ,รบผมเฮ้ยโอ้โหเฮชิอตเต็มเต็มกระบานนี่เจ๊ะเท่าทีเท่าทีมันคือมันระยะใกล้อะเนาะมีก็ต้องง่ายกว่าปะวะเอใม่ดิใหม่ดิใหม่ดิเจ็ด,ดร้อยครับนิ่มๆมา เรียบร้อยครับต่อเลยฮะเฮ้ยตกเฮ้ยเอ้าชิบหายมาได้ไงนะเฮ้ยเอ้าตายซะมั้งโอเคตายแล้วตายแล้วนะครับไปเล่นครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอยู่ข้างบนสบายหยินเลยๆเลยแล้วสบายอยู่แล้วไม่ต้องรีบอ่ะของมันเนี้ยอืมเฮ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยดูดาเมจตั้งเจ้าสิบแปดเลยนะ เออคือก่อนนั้นเนี่ยเคยเคยลองแล้วแบบว่าเคยลองไปสองคลิปวะ่ะเออสองคลิปครับก็คือมันก็นไม่ตายเหมือนกันแหละผมคิดว่าบั็กแต่น่าจะเป็นจริงแล้วแหละรอบนี้เอาวะ่ะวัสดเหรอฮะเฮ้ยาออนายมันหลอกเราเราโดนเราเรื่องเหมือนกันเนี่ยระเบิดจะชิบหายเลย ยิงชิวอยู่แล้วยิงชิวอีสปอร์ตเอ้ยอ่อยานะครับจับมาจับมาจับมาดิดรู้ปะโอ้เล็งอยู่ซะแล้วรอเลยรอเลยคือฝั่งตรงข้ามจะเอาตอนไหนมานต่อยูตอนไหนก็ไม่รู้ไง มาแล้วมาแล้วใช่ป่ะวหเห็นป้ายแดงๆไม่รู้มันยิงได้ป่ะมันยิงได้แรืเ่เดี๋ยวไอตัวหลังปะโถขึ้นมาได้ยังไงเโซ่เขสใส่ข้างหลังกำลังมีปัญหือกระเถิบโอ้ยใช่มีปัญหาครูมีปัญหามากเลยนะตอนเนี้ยคิดเองก็ได้มาเดี๋ยวลุยเอง ต้องให้พระเอกลุยใช่ไหมต้องให้พระเอกโอ้โหเดินบางกดทำไมเี็ดปีผุดฮะต้องให้พระเอกโอ้โหต้องให้พระเอกลุยพระเอกไม่ได้ลุยเลยเนี่ยพระเอกจะเหลาเนี่ยพระเอกจะเหลาแต่พระเอกไม่ได้เหลาเลยเลยให้พระเอกลุยใช่ไหมต้องให้พระเอกลุยใช่ไหมฮะให้พระเอกลุยใช่ไหมฮะพระเอกต้องให้พระเอกลุยอ่ะ ยต้องให้พระเอกลุยอ่ะเออต้องให้พระเอกลุยอ่ะฮะต้องให้พระเอกลุยใช่ไหมต้องให้พระเอกลุยอ่ะเล่าเฮ้ยยิงอ้าวยิงศพซ้ำยิงศพซ้ำยิงศพซ้ำครับผมนะยิงศพซ้ำนะะโอ้โหแค่นี้ยิงศพซ้ำบ่ โดชิหายเลยสู้ว้ยทีมเราสู้ว้ยฝังน้ำเงินสู้วหยสู้ครับสู้ฝังน้ำเงินสู้สู้ผมก็ไม่รู้จะสู้ยังไงทีมเราสู้สู้นะครับทีมเราสู้สู้ทีมเราสู้ตายทีมเราไว้ลายสู้ไายสู้สู้นะเฮช็อตนะครับผมนะฮะกี่เม็ดเมื่อกี้ไม่รู้แต่ีูรูฟงบแตกม้่งไหวโอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไม่ไหวแล้วหวังว่าดูแล้วจะสนุกสนานนะครับเพราะว่าคือเคยทำไปแล้วไง2คลิปก็ไม่รู้จะทำอะไรอีกแต่ก็นะแค่นี้ก่อนแล้วกันครับขำๆครับผมคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณ่รับชมมากๆครับผม